เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่า ถ้าอสมเจอ error แบบนี้นะครับ คืออันแรกเลยนะครับ หมุนๆไม่ไปไหนเลยนะครับ ทำยังไงนะครับ อย่างนี้นะครับ หมุนๆไม่ไปไหนเลยค้างอยู่หน้าจอที่ หลังจากยอมรับเงื่อนไขมาแล้วนะครับ หรือว่าพอกดใส่เบอร์ไปแล้วเนี่ย มันวนกลับมาให้ใส่เบอร์อีกนะครับ พอใส่เบอร์อีกไม่มีปุ่มเริ่มต้นให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแก้ไขยังไงนะครับ อันดับแรกครับ ให้พี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับ ไปที่ เว็บแอดมินของอสมออนไลน์นะครับ ที่ https นะครับ ://phc.aas.co.th นะครับ อันนี้นะครับ เมื่อเข้าไปพี่ๆอสมจะเจอพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับ จะเจอกับหน้าตาเว็บแบบนี้นะครับ อันนี้หลังจากนั้นครับให้พี่ๆเข้าระบบด้วย user ของ พี่ๆเจ้าหน้าที่เองนะครับ กดเข้าสู่ระบบครับ ขั้นตอนต่อมาครับ ให้ไปที่เมนูของผู้ใช้งานครับ อยู่ด้านซ้ายนะครับ เมนูผู้ใช้งานนะครับ กดที่เมนูผู้ใช้งานครับ หลังจากนั้นครับ เราไปเลือกนะครับ คำว่าแก้ไขนะครับ หลังชื่อของ พี่อสมที่เข้าไม่ได้นะครับ กดแก้ไขหลังชื่อพี่อสมที่พบปัญหา นะครับ กดแก้ไขครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเจอในหน้านี้ปุ๊บนะครับ ให้พี่ๆเจ้าหน้าที่เลื่อนดูก่อนครับว่า ข้อมูลของอสมคนนี้มีอะไรบ้างนะครับ นะครับเลื่อนดูก่อนนะครับ ตรวจสอบเบอร์นะครับว่าเป็นเบอร์ปัจจุบันหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ใช่ให้เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนนะเวลาที่พี่ๆอสมเข้าระบบก็ต้องเปลี่ยนเบอร์ที่เข้าระบบด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูก่อนนะครับว่าเป็นเบอร์ปัจจุบันหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ใช่เบอร์ปัจจุบันให้แก้เป็นเบอร์ปัจจุบันเราต้องบอกพี่ๆอสมว่าให้เปลี่ยนเบอร์สำหรับล็อกอินด้วยนะครับ ต่อมาครับ กรอกเลขบัตรประชาชนครับ นะครับ ก็ไปกรอกเลขบัตรประชาชนให้ พี่อสมนะครับท่านนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ พอกรอกเลขที่บัตรประชาชนเสร็จแล้วนะครับ ถ้ามีแล้วก็ข้ามได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ ถ้ามีแล้วก็ข้ามได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกครับ หน้านี้นะครับ พอใส่เลขบัตรแล้ว แก้เบอร์โทรแล้ว ใส่เลขบัตรแล้วนะครับ ก็กดที่บันทึกครับ พอกดที่บันทึกเรียบร้อยนะครับ สามารถลองให้พี่อสมเนี่ยเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ หลังจากที่กดบันทึกแล้วนะครับ ก็ให้พี่อสมเนี่ยเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ พี่อสมก็จะเข้าไปสู่ระบบได้โดยที่มันจะไม่ถาม OTP อีกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องล็อกอินใหม่ เข้าระบบทุกครั้งนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ มาแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นะครับ ติดขัดตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้ครับ ขอบคุณครับ